ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่หอโหวดแล้วนะคะทุก
ซองเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้น
คน สภาพก็ดู เลิศนะ เลิศมาก แต่งตัวแบบชิลร้อยเอ็ดเขาจัดงานบ่อยๆนะครับ
Wow.
ก็ถือว่ายอมรับจริงๆว่าเขาเก่ง เดี๋ยวจะถ่ายหอโหวตให้ดูว่าทุกคนมันจะเป็นยังไงโอ้โหสูงมาก หอโหวตนะคะนอตตี้เคยมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้ขึ้นสักครั้งเลยนะครับ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่จุดที่เราจะขึ้นหอโหวต นะคะทุกคนรอก่อน
So you smile at everything I say. You got some soft lips and some pearly white. I wanna touch 'em in the dead of night.
ตอนนี้เราอยู่ชั้น 32 นะคะทุกคนดูสีสวยมาก ว้าว แต่รู้สึกว่า <laughs> น่ากลัว คน เขาทำดีมากเลยครับทุกคน ให้ขึ้นไปด้วย ยังน่ากลัวอีก ขึ้นยังอีก ยังจะขึ้นไปอีกครับทุกคน ทางชั้น 34 เราขึ้นไปดีกว่า สุดท้ายนะคะทุกคน เรามาถึงที่ เดินกระจกแล้ว เราจะเดิน แล้วก็มันน่ากลัวมาก โอ้ โอ้ my god ว่าค่ะ โอ้ยน่ากลัวจริง โอ้ย ไปว่า มันเสียวจริงครับ น่ากลัวจริงอะ
Wow.
โอ้ย หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สอง โอ้ โอ้ เสียวอีก ทุกคนมันเสียวจริงมันเสียว มันเสียวจริงนะทุกคนดู สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่สถานที่เที่ยวที่ 3 ก็คือสวนน้ำของ
อาสามารถ
อาสามารถนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ทุกคนก็เรามาเล่นน้ำกัน แต่ว่าตอนนี้รอเพื่อนอยู่ที่จะมาเปลี่ยนชุดเนาะทุกคน อันนี้ก็คือพลอยค่ะ น้องพลอยนะคะ ทุกคนรู้ไหม เราเป็นผู้หญิงสองคนจะไปเล่นกับผู้ชายก็คงไม่ไหวแต่ว่า เขินเนาะเล่นกับผู้ชายอ่ะเนาะเราเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กๆ ถึงแม้จะสั่นใหญ่ก็ช่าง โอเคไหม ไปเปลี่ยนชุดกันค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาถ่ายแล้วนะคะ ทุกคนชุดเราก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะ ว่าเล่นยังไงนะคะ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้ร้อนมากตอนนี้อยากลงน้ำเหลือเกินนะโอเค